เอ้า เป็นหยังเอ่ยอ้อ
นำหาผัว
โอ้ นำหาผัว เอ้า
บ่เห็นอยู่บ่
บ่เห็นแล้ว
โอ้ย ค่ำมาแลงมาจักมันไปไส บ่จักเฮือนจักซาน ไปหานั่งซุมแซวอยู่ไสก็บ่ฮู้ หากินเหล้ากินยา
จักสิไปนำหาเขาเฮ็ดหยังดอก
บ่มักเฮ้ย ค่ำมาบ่จักเฮือนจักซาน
เออ
กินตายแต่เหล้า
เออ ก็มัน คนเฮามันก็มักบ่คือกัน บางคนก็มักกินเหล้าเพียวๆ บางคนก็มักกินเบียร์ มันมักบ่คือกันดอก ปล่อยโลด
จั่งซั้นบ่อ๋อม
เออ จั่งซั้นล่ะ
แล้วโตได้หยังกินแลงกะซั้นมื้อนี้
โอ้ย ข้อยว่าสิบ่กินข้าวเด้มื้อนี้นะ ข้อยว่าสิลดความอ้วน แอวข้อยพุ้นน่ะ อมอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่
แล้วโตได้คั้นส้มผักอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ซุมื้อนี้คือจั่งบ่ค่อยเห็นส้มผักโตออกมาขาย
โอ้ ข้อยอั่นพักซะก่อนตั๊ว ช่วงนี้ข้อยเจ็บตีน
ฮะ โตเจ็บตีน
อืม
คั้นส้มผักมันเกี่ยวหยังกับตีนหั่น
โอ้ ก็ข้อยเอาตีนนั่นน่ะ ยั่ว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  ยั่วยั่วยั่วมันหล่นละเนาะ
โอ้ มิน่าล่ะ มันถึงได้แซ่บเนาะ
จั่งซั้นแหล้ว <laughs> ก็ซั้นให้ตีนข่อยเซาเฮาก่อนเนาะ จั่งกินนะ หรือเจ้าสิเอาไปคั้นเอาเอง
บ่ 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 เดี๋ยวไปคั้นเองบ่แซ่บคือโตคั้น หาให้ตีนโตเซาพุ้นล่ะ กะซั้นจะสิกิน
เอาจั่งซั้นเนาะซั้นนะ เจ้าอย่าไปนำหามันผัวนั่น ปล่อยมันโลด
ปล่อยมันโลดบ่
เออ
แม่นอยู่เด้เนาะ
เออ แฮ่งนำมันแฮ่งหนีแฮ่งไป
คืออยู่ มันยังได้ใจ
แม่น มักหยังกะให้มันใส่อันนั้นละ เอาอันนั้นละ กินอันนั้นละ มักเหล้าให้มันกินเหล้า มักเบียร์ให้มันกินเบียร์ เบียร์ไปโลด
ก็สิเฮ็ดคือโตว่าล่ะ กะซั้นก็สิเซาตามเซานำนั่นล่ะ
คันเจ้าบ่อยากอันนำหาลาวติ ตอนแลงๆ ค่ำมาแลงมาหั่น ข้อยสิบอกเจ้าเด้อ เจ้าซื้อมาไว้ให้โลด มักอีหยัง มักขาวหรือมักเบียร์ รับรอง แล่นฮอดเฮือนเร็วพอปานหยัง เมาแล้วกะกิน เมาแล้วกะนอนอยู่หั่นโลด
โอ้ สูตรฮู้จักเฮือนบ่นี่
เออ นั่นแหล้ว
คืออยู่แล้วเนาะ
ลองเบิ่งเด้อ